สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ โอ้โห วันนี้ครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์และพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งแต่ส่วนตัวผมไม่ได้หยุดก็ คนที่หยุดก็ขอให้หยุดอย่างมีความสุขติดตามข่าวสารฟุตบอลอย่างมีความสุขและก็ชีวิตก็มีความสุขครับวันนี้ครับ ผมมาพูดถึง กองหลัง เราต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคนครับสำหรับลิเวอร์พูลครับนี่ ลิเวอร์พูลครับก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าโจเอลมาทิป ได้อำลาทีมคือเขาไม่ต่อสัญญา แล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลครับ ต้องมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวใหม่ ขึ้นมาครับเพราะว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เรามีอยู่นี้ก็มีทั้งเวอร์จิลฟานได อิบราฮิมาโกนาเต้และจาเรลควอนซาแต่โจโกเมสนี่เรา ไม่นับรวมนะครับเขาเป็นนักเตะพิเศษที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งคือมีไว้ในทีมก็ไม่เสียหายไม่เสียหลายส่วนอีกหนึ่งคนครับคนบ้านเดียวกันกับ อาร์เน่สล็อตก็คือฟานเดเบิร์ก คนนี้ครับก็คือตอนนี้อาร์เน่สล็อตกำลังประเมินเขาอยู่ ประเมินว่าจะได้อยู่ในทีมต่อไปหรือจะส่งยืมต่อไปหรือจะเก็บไว้ใช้คือเขาอะขอขึ้นบัญชีย้ายกับของเขาเองแล้วเพราะว่าเขาอยากจะลงอย่างสม่ำเสมอเพื่อฟุตบอลโลกอีกปีหรือ2ปีข้างหน้านี้เขาต้องอยากติดทีมครับอีก2ปีข้างหน้าอยากติดทีมไปกับทีมชาติฮอลแลนด์แต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับก็อย่างที่ผมไล่มาว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟของเราฟานไดนี่ยืน1โกนาเต้นี่ก็ยืน2กับควอนซ่ายืน2ยืน3เนี่ยสลับกันลงอยู่แล้วส่วนโจโกเมสก็เดี๋ยวแบ็คเบิร์กเจ็บอะไรก็มาโผล่มาได้ครับฟานเดเบิร์กจึงเป็นตัวเลือกอันดับรองๆลงไปเลยฮะเขาก็เลยขอย้ายทีมแล้วเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเล่นแง่กับเขาตั้งค่าตัวเขาไว้สูงเกินไปนักเตะทีมไหนจะมาซื้อเขาไปมันยากครับก็เลยต้อง ขอย้าย ซึ่ง อาร์เนสล็อตบอกว่าเฮ้ย เข้ามาเข้าค่ายฝึกซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวขอให้เขาดูก่อนว่า คุณจะได้อยู่ต่อหรือว่าคุณจะต้องย้ายก็เดี๋ยว มาประเมินกัน ก็นี่ครับ แล้วบทสัมภาษณ์ของครอปก็บทสัมภาษณ์ของอาร์เนสล็อตก็ดูแล้วดูแววเหมือนจะไม่ซื้อด้วยนะเหมือนจะใช้ฟานเดเบิร์กด้วยนะประมาณว่าเฮ้ยดีเล่นได้แน่น ไปอยู่ทีมตัวยืมก็เล่นดีมากเลยกับไมค์โอ้โห ไม่แน่ครับแต่ถ้ามีการซื้อขึ้นมาลิเวอร์พูลมีข่าวอยู่2คนครับคืออาราโฮและ อินกาปีอาราโฮนี่เป็นเซนเตอร์แบ็กของบาร์เซโลนาและทีมชาติอุรุกวัยส่วนอินกาปีนี่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมชาติเอกวาดอร์และ สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนสโมสรไร้พ่ายของคุณชายอารอนโซครับ หวานเจี๊ยบ นั่นแหละครับ เพราะว่า2คนนี้อายุก็ยังน้อยอยู่ส่วนอาราโฮครับที่มาจากบาร์เซโลนาทีมชาติอุรุกวัยอายุ 25 ปี อินกาปี้ครับอายุแค่ 22 ปี โอ้โห ยังใช้งานได้อีกยาวนานถ้าลงทุนซื้อกันมาครับ สำหรับอาราโฮครับยังไงบาร์เซโลนา ผมว่าต้องขายเพราะสภาพทางการเงินของบาร์เซโลนาไม่สู้ดีนัก เพราะว่าเขาจะเอานิโก้วิลเลียมของแอตเลติกบิลเบาซึ่งโอ้โหหลายทีมในโลกนี้ก็จับตามองน้องนิโก้วิลเลียมอยู่ครับบาร์เซโลนาเนี่ย คือถ้าจะเอานิโก้วิลเลียมก็ต้องขายนักเตะออกไปครับเพราะว่าไม่มีเงิน ตามข่าวแล้วผมอ่านมาผมก็อ่านตามข่าวมาเพราะว่าเงินในการจับจ่ายใช้สอยนี่ไม่มีต้องขายไปก่อนแล้วถึงซื้อมาได้ ส่วน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ ปัญหาทางด้านการเงินก็ไม่ค่อยมีอะไรอินกาปี้นี่ก็มีค่าฉีกสัญญาไม่เกิน50ล้านปอนด์ผมก็ไปอ่านข่าวมาซึ่งถ้าลิเวอร์พูลจะเอาก็ไม่น่าพลาดครับอายุแค่22ปี ใช้งานได้อีกยาวนานซึ่งกองหลังสมัยนี้ครับนู่นยัน3 3 3 4นู่นแล้วบวกกับฟานไดครับอายุก็เยอะแล้ว33 34จะมาให้ยืนกันทั้งฤดูกาลแบบเมื่อก่อนก็คงเป็นไปไม่ได้ด้วยความที่อายุเยอะแล้วก็คงจะร่างกายมันก็เสื่อมสภาพลงครับซึ่งสมัยก่อนนี่กองหลังอายุ31 32นี่เขาเลิกเล่นแล้วนะ คือหมดสภาพสมัยนั้นเขาเรียกว่าหมดสภาพ เจ็บบ่อยแต่เดี๋ยวนี้มีวิทยาศาสตร์การกีฬาครับฟานไดก็เลยเคยเจ็บหนักมาแบบหยุดไป 7-8 เดือนที่ปิกฟอร์ดหนีบขาเขานะครับ ก็กลับมาได้แต่ว่ากลับมาช่วงแรกๆก็ จะไม่เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้ครับ ฟานไดเปลี่ยนวิธีการเล่นไปการ เหมือนสมัยก่อนที่วิ่งไล่แบบดุดันวิ่งไล่แบบสกัดบอลแบบ ดุดัน เสี่ยงๆเนี่ยฟานไดเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นแล้วครับกลายเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่แบบว่าชั้นเชิง คอยเบียดกระแทกและให้เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กันทางฝั่งขวาคอยไปเก็บตกเหมือนตอนที่ควอนซ่ายืนกับฟานไดนะเล่นสไตล์อย่างนั้นแล้วฟานได ซึ่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ที่จะมายืนคู่กับฟานไดก็ต้องมีความเร็ว เพราะว่าฟานไดนี่สมมติว่าเข้าไปชนปั๊บ ตัวนี้ต้องคอยเก็บตกวิ่งเข้าไปแย่งบอลมาให้ได้ครับอะไรอย่างนี้ครับซึ่ง ถ้าเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟทางฝั่งขวาและเล่นแบ็คขวาได้ด้วยยิ่งดีนะซึ่งอาราโฮเนี่ย มีสิทธิ์ทำได้เพราะว่าเขาเล่นแบ็คได้ด้วยนะ เห็นในทีมชาติกับบาร์เซโลนา ตัวกุนซือก็จับไปเล่นบ่อยเล่นทั้งแบ็คเล่นทั้งเซนเตอร์ส่วนอินกาปี้ครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ ว่องไวสูง 184 แล้วก็เข้าบอลชาญฉลาดฟาวยาก และเครื่องหมายการค้าของเขาก็คือ ไร้พ่ายของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโอ้โหสุดยอดมากจริงๆ ถามว่ามาจากไหนจ๊ะมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไร้พ่ายและคุณเล่นตำแหน่งอะไรกองหลังโอ้โหมันต้องแน่นแน่นอนและค่าฉีกสัญญาก็ไม่แพงมากเท่าที่ควรด้วยส่วนอาราโฮผมก็มองแล้วว่าก็ไม่เกิน 40-50 ล้านปอนด์ถ้าลิเวอร์พูลจะเอาอ่ะบาซ่าพร้อมขายอยู่แล้วแต่ว่าทีมเราครับการนำของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลก็คงจะ ค่าตัวเท่านี้นะใช่ไหม ขอไปเจรจาหน่อย ค่าตัวอาจจะลดลงไออีกส่วนที่เหลือไอเป็น add-on และการได้ลงสนามและถ้วยรางวัลที่จะได้นั่นแหละครับและเดี๋ยวลิเวอร์พูลก็อาจจะจ่ายให้ในราคาเท่าที่ตั้งไว้ แต่เป็น add-on แทนสัก10 ล้านปอนด์อะไรอย่างนี้จาก50ก็จะจ่ายแค่40 add-on อีก10 ล้าน ชาญฉลาดครับ ทีมงานชุดนี้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนี่เคยสร้างปรากฏการณ์ในการ บาร์เซโลนาที่ต้องจำชื่อเขาไว้อย่าง ฝังชิปเลย คูตินโญ่ขายให้บาร์เซโลนาไป140 ล้าน140 ล้านปอนด์นะจ๊ะบาร์เซโลนาที่ถึงกับโอ้เอ็ดเวิร์ดมึงอีกแล้วล่ะนั่นแหละครับผลงานอันเอกอุที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้ทั้งฟานไดแล้วก็อลิสันเบเกอร์มาอาหาเฮ้ยฟานไดกับใครอีกสักคนอะอลิสันนี่แหละ สองคนนี้รวมกันก็ ยังไม่เท่าค่าตัวคูตินโญ่เลยครับเพราะว่าฟานได75 ล้านอลิสันนี่62 ล้าน63 ล้านโอ้ย หวานเจี๊ยบนั่นแหละครับ ลิเวอร์พูลครับต้องเสริมแน่นอนครับเพราะว่ากองหลัง ฟานไดก็อายุเยอะแล้วโรยราแล้วแต่ก็ยังเล่นได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าใช้ชั้นเชิงในการเล่นแหละส่วน ฟานเดเบิร์ก ก็ อยู่ที่ว่าเขาเนี่ย จะทำผลงานได้ดีขนาดไหน ช่วง วิเขาเรียกว่าช่วงอะไรช่วงประเมินเนี่ยทำงานได้เข้าตาแค่ไหน เข้าตาของอาร์เน่สล็อตแค่ไหนแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันครับก็จะเจอเรียลเบติสโอ้โห แล้วก็ไปมีแดงเดือดด้วยขั้นกลางมาโห น่าดูชมจริงๆแดงเดือดที่สหรัฐอเมริกาที่ฟิลาเดลเฟีย อย่าลืมตามไปชมกันนะครับเตะกันเช้าตรู่อยู่แล้วอเมริกาไม่ตี 5ก็6 โมง 7 โมงอะไรประมาณนี้ครับ แฟนลิเวอร์พูลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม Nui payu มีอะไรจะอวดนิดนึงอ้ายขี้อวดว่ะมึงอะไอ้หนุ่ยเน่ น้องลาบูบูชาวสวนนะ ตัวนี้ ราคา แพงเอาเรื่องตุ๊กตาบ้าอะไรตัว 3-4 พัน แล้วก็ อะไรวะเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนของลูกสาว อะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ น่ารักดี ตาร้องไห้ด้วย โอ้โห ร้องไห้กันใหญ่เลย ลูกสาวร้องไห้เลย ไม่ร้องจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ Cry Baby ชื่อก็บอกอยู่ของแท้มันต้องมา Pop Mart อย่างนี้นะ Pop Mart เออ อันนั้นก็ Pop Mart นะ เดี๋ยวพอเล่นเบื่อๆมันสามารถเข้าไปในกลุ่มไปแลกกันเล่นได้นะรักเอาหาตัวราคาใกล้เคียงกันแล้วก็มาแลกกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตุ๊กตาพวกนี้ก็น่ารักดี ลูกสาวเอามากล่อมประสาทคนในบ้าน ตอนนี้ชอบกันไปหมดแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับลิเวอร์พูลสู้ๆ